ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ หน้าบ้านแม่จันแรมโฮมสเตย์นะครับสวนอาหารซึ่งเป็น อดีตข้าราชการครูนะครับ ที่ตั้งอยู่นี่แหละเลยตรง ที่กำลังสร้างสะพานเนาะ ถนนสาย226นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับผมมาเมื่อ 4-5 ปีก่อนนะครับ มาส่งต้นไม้คุณครู มาส่งดินปลูกมาส่งมูลไส้เดือน โอ้โหมาครั้งนี้ อลังการงานสร้างครับพี่น้องพัฒนาไปเยอะเลย หลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้กำลังทำใหม่ <laughs> ปรากฏว่า ถมมาเท่าไหร่ก็ไม่เต็มครับพี่น้องมันคงจะเป็นดินทรุดเนาะบริเวณที่จอดรถนะครับท่านใดที่มาสาย226ค้นใน Google ก็ได้บ้านพักโฮมสเตย์แม่จันแรม มีที่จอดรถ โอ้โหมีที่พักด้วยนะครับเป็นหลังเป็นหลังเลย ไม่แพงหรอกครับนะเพราะว่าคุณครูทำ คุณครูเรามีแต่ให้อยู่แล้วเอาพออยู่ได้เนาะ ไม่ได้หวังร่ำหวังรวยอะไรแต่ละคน ให้บริการให้บริการมะม่วง ต้นไม้หลายพันผมได้มาส่งนะครับหลายสายพันธุ์ ได้มาส่ง ผมมาครั้งนั้นชอบมากเลยตรงนี้วันนี้ก็ยังชอบอยู่นะครับคือจุดเผาถ่านนะครับ เผาเอาน้ำส้มควันไม้ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเผาแล้วมีคนช่วยแล้วมีน้องๆมาช่วยนะครับ ตอนแรกก็รับปากอาจารย์อย่างเดียวว่าจะพาครูก็มาเผา มาช่วยเผาถ่านเอาน้ำส้มควันไม้ <laughs> สุดท้ายก็ไม่ได้มานะครับจุดนี้สวยครับ จุดนี้สวยแต่ยังไม่มีเถาวัลย์มาพาดนะต้องเอา อะไรเขาเรียกที่เป็นเครือๆเนาะ มาพาดนะครับ นี่กำลังทำครับผมกำลังทำ ตอนนี้ลูกสาวลูกชายก็เรียนจบแล้วกลับมาช่วยคุณแม่โอ้โหจุดนี้เป็น จุดที่สวยเลยนะครับนี่ เป็นลานจัดกิจกรรมเป็นอะไรได้เลยเนาะ ท่านใดมาพักนะมา meeting มางานเกษียณมางานเลี้ยงอะไรต่างๆนี่โอ้โหสุดยอด อลังการงานสร้างเลยครับเมื่อก่อนผมมาตรงนี้ยังไม่ได้ถมอะไรขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ถมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้อาจารย์ทำสวยมากครับ เนี่ยกำลังจะทำเป็นเวที ต้อนรับเกษียณเนาะ ผู้ที่จะเกษียณปีนี้นะครับจองเลยนะครับบ้านพักโฮมสเตย์แม่จันแรม เนี่ยกำลังทำอยู่นี่ปลูกมะม่วงสวยงามมาก เดี๋ยวต้องพาพวกมาเที่ยวบ้างเราตรงนี้เนาะ เนี่ยครับ มีบันไดขึ้นด้วยไหมเนี่ยโอ้มีนี่ยังกำลังไม่ได้ทำบันได โอ้โหป้ายก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เขียน มีต้นประดู่กิ่งอ่อน โอ้โหสวยงามสวยงาม ต้องเอาฟักข้าวมาปลูก แต่ฟักข้าวมันจะอยู่ไหมเนี่ยเหล็กเนี่ยต้องเอาไม้ไผ่แล้วว่าอาจารย์เนี่ย ปลูกให้เสร็จเด้อก่อนทันงานเกษียณกันยายนนี้ ตอนนี้กรกฎาสิงหาแล้ว เตรียมต้อนรับเลยผู้เกษียณมางานมาเลี้ยงที่นี่นะครับ บ้านแม่จันแรมโฮมสเตย์นะครับ226ครับผม โฆษณาให้ฟรีเลย มีแก้วฮ้อนด้วยใช่ไหมลูก เนี่ยมีลูกสาวมาดูแลอย่างดีเลยขอบคุณมากครับ ตอนมาหนูกำลังเรียนอยู่มั้งไม่เจอ
นานหรือยัง
โอ้ย6-7 ปีแล้ว
โอ้6-7 ปีหนูเรียนอยู่ค่ะ
นั่นแหละถามคุณแม่อยู่ ตอนนี้กลับมาช่วยใช่ไหมลูก โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ขอบคุณครับผมบุญรักษ์ของมิ่งนะครับบ้าน พักโฮมสเตย์นะครับอาจารย์จันแรมนะครับถนนสาย226ครับผมขอบคุณครับ